สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลย <laughs> ช่วงนี้โปรมันเยอะจัดเลยประมาณเนี้ยเออ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมไปลง stream สดมานะ แล้วก็ตัดมาเป็นไฮไลท์ให้ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้ามาดูได้เลยนะทุกคน ก็นั่นแหละครับ ใครที่ดูแล้วก็นั่นแหละ อันนี้ผมตัดมาให้เป็นไฮไลท์นะ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยทุกคน
ไป เป็นโฟออกไปนะกลางออก เดี๋ยวเราอยู่ที่ เราจะรวยด้วยกัน
มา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 
ขอดินปืน
ต้องไวอ่ะ
ขอดินปืน พันเดียวก็หรูแล้วตอนนี้ถ้าพันเดียวก็คือทำกระสุนไปยิงได้เป็นระเบียบ ในสปริงก็แข็ง เก็บของเก็บของ
ระเบิด
เก็บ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 
โอ้ชุดเหล็กชุดเหล็ก
แลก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 
อุ้ยระเบิดอุ้ยอุ้ยดินปืนเป็นล้าน
เก็บ เก็บแล้ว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 
เราเราเคลียร์ท่าเรือได้
เก็บแล้ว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 โอ้โหอย่างไวอะอย่างไวอะครับบอกเลย
เราเราเคลียร์ท่าเรือได้เลยนะ
อืม
ขอปืนก่อนได้ไหมตอนเนี้ยมีปืนไหม
โอ้ยมีคนสี่ด้วยว่ะชิปหาย
โอเค
ขอขอบอกเลยว่ารวยอะครับ
ไม่มีอะ
มาตรงนี้เลยตรงพี่ตรงพี่
เฮ้ย
ใคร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 มันบังอาจ
มา
อะไรอะครับอะไรอะครับอะไรอะครับผมได้ปืนแล้วนะครับผมได้ปืนแล้วนะครับ เก๋าทันทีเก๋าทันทีครับผมพูดเลย
มาสิ
อ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคนยิง
อะไรวะเนี่ย
พี่พี่มีคนยิง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีแต่ปืนพกอ่ะ
แป๊บนึงกำลังไปกำลังไปพี่มีพี่มีพี่มี อยู่ตรงไหน
ข้างบ้าน
อยู่ตรงตรงบ้านตรงนิ้วผม
เจอแล้วอยากชื่ออยู่ไหนวะ
เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้วกำลัง
ระเบิดถัง
ผมรอให้นะผมรอให้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งที่หิน
อยู่ไหนอะ
มาดิ
ที่หิน
ดิ
เอายี่สิบ
อือหือ
โดนกูเนี่ย หายจะแตกไหมปักหินไม่ทัน
เดี๋ยวหนูล่อให้
อื้อพี่จะแตก
ปุ๊บ
ตายตาย
ยิงได้
สาม
เฮ้ยมันลุกมันลุก
ป้า เฮ้ยมัน
ตายตายตาย
สาม
เอ
โอ้ย
อ
มีคนหนึ่งกระเป๋ามั้ง
บีหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ตอนถึงแป๊บเดียว
บีนอนอยู่อ้อเห็นละสองคนสองคนสองคน ใจเย็นใจเย็นตั้งบล็อกด้วยวิ่งกลับด้วย
ไม่ไม่มัน มันไม่มีปืน
รู้ได้ไงวะเออตั้งบล็อกเลย
พี่บีลงแรงต่อไหม
จบแล้วเขาเล่นเกมนี้กันไปลงแรงค์ไม่ใช่แล้ว จบแล้วจบแล้ว
อะไรของน้าหน่วยอะครับ
ตรงนี้ระเบิด
ตะคริวไม่เล่นขนาดตะคริวไม่เล่นแล้วเหรอ ตะคริวเล่นแต่ไปไหนไม่รู้
ปืนนะ
ใครถาม
วางบิวด้วยวะ
นี่คนดู
แรงอะไรอะครับแรงอะไรอะครับ
มอบมอบนะที่
โอ้จบแล้ว โอ้โหโหดว่ะ ตาย
ยิงไม่ได้อะไว้ก่อนดู
ไม่เอาเปลืองลูกเปลืองลูก อืมเฮ้ยอย่ายิงพี่ดิ โอ้โห
โอ้ยังไวเอาดูดูโอ้โหเก็บ
ใครเก็บวะโคตรไวเลยพี่ยังไม่ทันเห็นเลยอะไรวะเมื่อกี้ มันคืออะไรวะ
โคตรไวอ่ะ <laughs> ผมก็เก็บไม่ทันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บ
อันนี้เรียกหรือเลทจริงเนี่ย
เรียก
เรียกเหรอ
อืม
ทำไมไม่แปะฐานวะ เนี่ยแปลว่าไม่ไม่ยอมดูคลิป เฮ้ยใครยิงไรข้างหลังเสือใบโอ้เสือใบยิง
โดนเหล็กเหล็กจ้า
ไม่มีอยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยู่ด้วยเอาดิเอาดิ ออกทางไหน
หมดแล้วระเบิด
จอกทางไหนจอกทางไหน
นี่เขาต้องเอาอย่างนี้
ต้องออกสักทางอะ
เขาขึ้นมาอยู่หัวเราแน่เลย
เฮ้ยใครอะ โอ้เต็มเลยพี่ข้างนอกอะ
ข้างนอกเหรอชิปหายไอ้ออกออกออก
เออเต็มเลย
เห็นโอ้โหละเดี๋ยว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 ใจเย็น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  โอ้เยอะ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  ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง้
โอ ย
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งร่วง
โอ้โหสามเดี๋ยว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 
พี่
เดี๋ยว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  ใจเย็นอย่าไปโบอย่างนั้น โอ้โหลูกปืนพี่จะพอไหมเนี่ย
โอ้โห
แหลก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 ว่ะ
ลูกพี่แหลกแหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกัน ชิป ชิป โดนหลอก โดนตุ๋น
โดน
ตายตาย
โอ้เอ้ย
ตีใหญ่ ตีใหญ่สุดในซอย
มาทั้งแคนเลยมั้งน่ะ
เป็นที่เรียนเนี่ย
ซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อน
แคนทุเรียนอ่ะ
ซ้ำไปก่อนโอ้โห
เข้าไป
พอไปเนี่ย ลูกปืนพี่พอไปเนี่ย ลูกปืนพี่จะพอไหมเนี่ย
เก็บของเก็บของรีบเก็บของ
ตายหมดแล้วเหรอตายหมดแล้วเหรอตรงนู้นอะยังไม่หมดเปล่า
แต่
นั่นไงว่าแล้ว
พยายามลงตามลูกเลย
เดี๋ยวพี่ขอลูกปืนก่อนตอนเนี้ยพี่ไม่มีลูกปืนว่ะ
ผมว่าจะชุบแต่ผมไม่อยาก
โอเค
เดี๋ยวไว้ชุบตอนรวยๆเลย
ลูกปืน ยังยังไม่ต้องชุบยังไม่ต้องชุบ เล่นโซนเอา เมื่อกี้วิ่งซะโอ้โหวิ่งเป็นบางระจันเลยใจเย็นไม่ต้องบวกขนาดนั้นก็ได้
คนเยอะนะ คนเยอะนะมันดีอะเซิร์ฟเนี้ยผมว่า
อืม
โอ้โหทุเรียนแคนนายโคตรเยอะ
โอ้ยปืนอย่างเยอะ
ไม่รู้ใครผมไม่รู้
เฮ้ยใครน้าน้าน้าสบายสบายข้างหลัง
อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
หลังหินหลังหิน
โอเค
เต็มเลย วิ่งกันเป็นหนอนเลยเห็นเมื่อกี้
อืม ทำไมเขาตามหลังเรามาแน่เลยวะ
อ๋อ
หลังหินไหนวะ
อือ
แต่
โอ้เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เห็น
บุ๊กถ้ามีผ้าจากจากที่นอนก็ยัง
หลัง พี่ว่าเดี๋ยวเขามาอีกว่ะ
ได้ต้องขาด
ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านนะ
ที่นอน
อ้าวนี่คือนี่นี่คือเจ้าของบ้านเหรอ
แก๊งเจ้าของบ้าน
แล้วเขาไปไหนกันมาทางเอ้ยวิ่งมาทางนู้นแล้ว
จะ นั่น
อ๋อไม่ใช่
นั่นน่าจะบ้านเขานะผมว่านะ
อือฮึ ปืนเยอะเลย
ถ้าบุ๊กอันนี้มีมีผ้าในศพกัน
เสียงใครคานใครคานหรือเปล่าอ่ะ ปืนจะพัง
น่าจะปืนถ้าตกจากน้ำปืนน่าจะ
นะ
หึ
นะนั่งนี้มันยิงได้
อุ้ยอะไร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 
ใครเอาที่นอน
ปืนสิบกระบอกขึ้น
อ๋อ
บนหัวบนหัวบนหัว
ตามอะไร
บนหัวเรา ในบ้าน
โมมาตีนะสว่าง
เจ็บเจ็บไปดี เฮ้ยโอ้โหสองคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสามคนใจเย็น
เต็มมาเต็ม
ใจเย็นสามคน เจ็บพี่ก็เจ็บ ตายอุ้ยพี่จะตายว่ะโหเอ้
เฮ้ยเฮ้ย ยูซี่
ซี่อ่ะ
ข้างตรงไหน
ย
นะโดนยูซี่อ่ะ
ยูซี่ตรงไหนนะ
เอื้อไม่
ยูซี่โดนชุบเอาแล้ว
เออกดชุบแล้วพี่กดชุบแล้ว
ยูซี่ตรงไหน
บนหัวบนหัวเขาไม่ออกเขาไม่ออก เขาไม่ออก ใจเย็นนะ ทุกคนอยู่ในความสงบ
ลวงหนึ่ง
<laughs> ทุกคนอยู่ในความสงบ
เนี่ยศพเนี้ยนะสโคปเป็นสิบเลย
เฮ้ยเฮ้ยอูซี่อูซี่อูซี่แตกอูซี่แตก
เอา
เอาละเอาละ เอาละ บันเทิงเดี๋ยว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  พี่ออกไปมึงนะ
ออกเลยออกเลย
โอ้ยโดนพี่โดนหลัง เอออยู่ดูซี่ข้างบ้านว่ะ
มันเยอะ
โอ้มีทนายด้วย
บุ๊กกระสุนไม่หมด เอาศพ
นี่นี่ ดอกให้ข้าววาดมา เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ที่จะรูดยูซี่แต่ดีแล้ว
มีลูกมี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 ลูกปืนมาทุเรียน
เทียน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะนี่
โอ้โหเจ็ดนัดเอาว่าแม็กเดียวแม็กเดียวเอา
เก็บตามศพเลยเก็บตามศพเลย
ไปไปเก็บไปเก็บตามศพเก็บตามศพ
เออเออเออได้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 
ศพเยอะศพเยอะ
ได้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 
รูดมันรูด
สวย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 
วิเรียบร้อยโดนยูซี่
ข้างบ้านข้างบ้าน
ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน โอ้โหพี่มีตัวพี่มีแค่ เขาเก็บของแล้ววะ โอ้โหเรียบร้อย
หลัง
โอ้โหพี่ไม่มีไม่มีลูกปืน โอ้โหลูกปืนหมดพี่ลูกปืนหมด ชิบหายลูกปืนพี่หมด
นี่
<laughs> สู้สู้เขาไปสวยสวย
แตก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 
ติด ติดติดพี่ติดอะไรวะพี่ติดอะไรวะ
ผมปั๊มยาก่อนปั๊มยาจะแตก
โอเคขอลูกปืนขอลูกปืน โอเคได้ลูกปืนละ
โอ้โหโคตรแหลกเลยนะนะรีบเก็บดูสิ
โอเคโอเคโอเค เก็บแล้วเขาใครเก็บแล้วทุเรียนเก็บแล้ว โหมีลูกปืนนี่พี่อีกปะเนี่ยอยากเล่นลูกปืนมากเลยว่ะ
ผมยังแหลกเลย
โอ้โห โอ้โหเหล็กไม้เมยเอามาทำไมวะเนี่ย ไม่เอา เขาเก็บเข้าบ้านไปหมดแล้วเงี้ยวะ
เก็บยังนะ
น่าจะ
ไม่เป็นไรได้เท่านี้ เออรอเขาวิ่งข้ามมาบ้างรอเขาวิ่งข้ามมารอเขาวิ่งข้ามมาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
เฮ้ยทำไมตอนนี้วันม็อกไป
จะตายจะตายจะตาย ตายตาย ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมากันแล้วเฮ้ยกดชุบว่ะกดชุบเลยว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กระสุนพี่จะหมดกระสุนพี่จะหมด กระสุนพี่ไม่มีแล้วได้แค่นี้จริงๆว่ะ แม็กสุดท้าย พี่จะเอาจากคนนี้แหละตายดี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 
น้าอยู่ไหนเราก็เก็บ
หน้า เลย
ดักอยู่แถวนี้แหละ ไม่แน่ พอมีเล่นบ้างละ
นะก็มี คลิปลงแล้วเว้ย
<laughs> เออ เฮ้ยเฮ้ยข้ามมาข้ามมาขวา เฮ้ยซ้ายพูดผิดว่ะสอรี่ว่ะ เอออุ้ย อุ้ย โอ้ยูซี่มาว่ะ โอ้โหพี่จะแตกว่ะ
ที่รุ่งที่รุ่ง
อุ้ยมาหลายคนมาหลายคนมาหลายคน โอ้ยปืนลูกปืนหมดลูกปืนที่หมดชิบหาย ลูกปืนหมดว่ะ
เดี๋ยว
ถอย
กระตุกมาก
ที่หลังเข้าเต็มเลยพี่
พี่ไม่มีลูกปืนแล้วว่ะน้องๆ
ไอ้เหี้ยกูจะดันอย่างเดียวเลย
น้ามาน้าน้ามากับผมได้ปะ
กำลังวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งถอยไป
ผมอยู่บนหัวนะ
หลังผมหลังผม หลังผม
โอเค
นี่นี่อยู่นี่ที่ผมเลย ที่ผมเลย
โอเค
ขึ้นมา
ตรงไหนวะ
บุ๊กบุ๊กข้างหลังอะบุ๊ก
นะขึ้นขึ้นมาบนจำ
บุ๊กข้างหลัง
อืม
ไหน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ข้างหลังเนี่ยตรงหินหน้าพี่เนี่ยเห็นปะ
มาแล้วไป ไปอย่าให้เขาข้ามอย่าให้เขาข้ามมา
โอ้ยอยู่สิ
ตาย
ปั๊มยานะปั๊มยานะ
พี่
ออกปั๊มยาอยู่นะ
ดีเก็บไปเลย
พี่กระสุนพี่หนูเต็มเลยพี่
เดี๋ยวกระสุนที่ไป
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยใครใครกดชุบข้างหลังหินนะข้างหลังหินใครอ่ะข้างหลังหินใคร
มาเข้ามา
มัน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 
หลังหินถอยกลับไปแล้ว
ไฟปิด
ตาย ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ฉันบอก ผมใช้ไม่ได้
โอ้โหไม่ตายลูกกระสุนกระสุนหมดอีกแล้ว โหเยอะคนเยอะเกินว่ะไฟ
แหลกจัดเลยตอนเนี้ย
อืมพี่ไม่มีกระสุนปืนอีกแล้วไฟมีปะ
นะเป็นเบียร์ เดียวมันเกิด
พี่พี่ที่หนูมีพี่
แล้วบีอยู่ตรงไหนวะตอนนี้บีอยู่ไหนวะ
อยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์
เออโอเค
ทำใครก็ไม่รู้ตู้นะ
ด่วนเลย ตอนนี้
หมดเกลี้ยงแล้วกระสุนหมดเกลี้ยงแล้ว
คือสุดท้ายของพี่ คือสุดท้ายของพี่
นานายืมไว้ก่อนนะ
คือสุดท้ายของพี่ต้องนะ
อืม
พี่จะเติมเลยเต็มเลย พี่จะเติมเลยเต็มเลย
ไฟ
ทิ้งทิ้งทิ้งกระสุนไอเทีย
หมดแล้วเนี่ยมีแค่หกสิบสี่
ไปก่อนก็ได้
เขาเขาเก็บแล้วเขาถอยไว้เขาเก็บแล้วเขาถอย
ถอยถอยถอย
เขาเก็บแล้วเขาถอยกัน
ถอยถอยดีกว่า เราถอยดีกว่า
หน้าผม บล็อก
ถอยไหม
เอาก็
หน้าผม
โอ้
ถ้าถ้าถอยก็กลับนะ
ตาย ตาย
พี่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 กลับ
ค่อยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะผมว่า
ถอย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 เก็บแล้วถอยเก็บแล้วถอยเก็บแล้วถอย
ถอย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 
โอ้โหกลับบ้านกันละ
เราเรา
กระสุน
โอ้ยอย่าพึ่งไม่ <laughs> ขอเข้าบ้านกันโอเครอด ยูซี่มาจากไหนกูวะ
กดให้อยู่กดให้อยู่
ยูซี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่บนหลังคาอยู่บนอยู่บนสลูป
โอเคโอเค ทำไมชีวิตมัน
กดให้อยู่นะฮะ
ตู้นี้ผม
ตัวโคตรโดนทำร้ายเลย เสือใบไม่มีลูกกระสุนใช่ ไหมเนี่ย
Want to go scavenging together?
ผมผมไม่ผมผมไม่เหลือ
พี่ก็หมดแล้ววะ หกสิบสามนัดสุดท้ายเสือใบ
ถอยเถอะถอยถอยถอย ถอยถอย
เสือใบคนละครึ่งกับพี่มา
น้ำ มาทางเอทีแล้ว
ไปเสือใบ
ไม่มีกระสุนแล้ว
เขาก็หมดเราก็หมดว่ะเราถอยนะเราถอยนะเราถอยนะ ไป
แต่วิ่งวิ่งวิ่งผม
ถอยแล้วนะ
ไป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 ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเสือใบมาเสือใบมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่เขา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 รออยู่ตรงกำแพงเลยว่ะไฟ มาแล้วว่ะไฟ ยังยังไม่ทันทำบ้านเลยว่ะไฟ มาแล้วจ้า
เอเอเอเดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุให้ตรงนี้
อืมยังไวอ่ะ
เขาบวกกันอะ
โคตรไวอ่ะ ไป
เนี่ย
สองคนเรียกเพื่อนแน่
เสือต้องให้แถวนี้ได้
เรียกเพื่อนแน่ไฟไทยทำบ้านไฟทำบ้านพี่พี่กันให้นะ ไฟถอยไปทำบ้านได้ปะ
เนี่ยทำทำแล้ว
เออ ได้ชุดสำรองแล้ว อะไรวะเนี่ยนี่ เอ้า ลูกโม่ยังพกไปด้วยวะพี่
ไฟล์เขามีตัวล็อกรหัสนะ
เนี่ย เอาดีดี
เฮ้ย
ดีขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเท้า
ดีดี
อ๋อโอเค
ดีล็อกเลย
อุ้ย ล็อกเลยบี ดูรอบๆให้ โหตรงนี้บ้าน
วิ่งเหล็กชั้นแปด
เล็กบ้านน้อยเอ้ย บ้านเล็กบ้านน้อยเยอะจัง
หน้าผมหน้าผม พี่
ตาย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 เฮ้ยสองคน ตายสอง
ร่วง
สวย
พี่น้องน้าหลังมาเพียบเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังมาเพียบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โหสองคนไฟ
เกินเกินสิบนะ
โอ้ยชิบหายแล้วไฟถอย
ถอยไม่ได้ อูนะจะหมดถอยไม่ได้แม่ง
sorry ว่ะ sorry เลยว่ะ
เสือใบ
sorry เลยว่ะ
แม่งถอยไม่ได้
โอ้ยออกมาตอนไหนวะเนี่ย
ถอยไม่ได้เมื่อกี้มันแบบถึงตัวแล้วมัวแต่ยิงไอ้ทางนั้นอยู่
น้องเสือใบเก็บหมดเลย เอียง
ผมผมยิงมันจะเจ็บหมดแล้ว
เสือใบใจเย็นเสือใบไม่
เหลือน้าแล้วหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยเอ้า พี่โดนคนไหนยิงเนี่ย
มัวแต่ยิง
เอ้าโหโดนงูไหมเนี่ยพี่เดินเลยปะ ทุกคนครับก็ อยากให้จำชื่อนี้ไว้ให้ดี <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปอีกทีคือเขาไม่ได้งูหรอกเขาโปรทุกคนแต่ตอนแรกผมไม่รู้ไงนั่นแหละ เฮ้ยเอาว่ะไฟไฟพี่วิ่งมาแล้วไฟ พี่กำลังวิ่งไปหาไฟ เอื้อ
โอ้โห เดี๋ยวยูซี่
เออเห็นแล้ว
ยูซี่ที่เหล็กไม่ตาย
เอื้อ ไม่ โอ้โห โดนกันหมด
ยูซี่ชุดเหล็กไม่ตาย
อืม
พี่
พี่ไม่มีปืนอะเด็
พี่นะยูซี่ยูซี่ล่วงมีคนยิงยูซี่ล่วง
พี่วิ่งอยู่แต่ว่าพี่ไม่รู้จะเอาปืนจากตรงไหนไง ตรงตัวนี้มีปืนไหมเนี่ยขอให้มีปืนโอ้โหจบ ตัวไหนมีปืนด่วนเลย ขอตัวมีปืนด่วนเลย
ลองมา
ได้ละพี่ได้ปืนละ
กูเหลือตัวเดียวมันจะเอาของกลับ ตรงหินนะ
เห็นละ โอ้โหหลังหินว่ะ โอ้โหพี่ได้ปืนแป๊บนึงพี่ได้ปืนได้ยูซี่
อุ้ยนาก็วิ่งไปเต็มเลยเว้ย
อืม
ทางบ้านวิ่งไปเต็มเลยนะพวก
วิ่งมาทางพี่เหรอ
ใช่อยู่ที่เดิมปะ
หลังบ้าน ทางบ้านเขาพกปืนไปนะนะเขาถือปืนขึ้นลำกล้อง
เออเห็นละ
นะเอาอยู่หมด
หืม สองคน
สวยนะ
นะก็บอกคือนะ
หน้าพี่สองคน หน้าพี่สองคนว่ะ เอาไงกับชีวิต
เขาบอกไอ้ตัวเฮ็ด ไหวไหว นะค้ำไว้
ตายหนึ่ง
สวย เดี๋ยวผมหาไปหาปืน
ค้ำอยู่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  ตายหนึ่ง
ขวาเข้าหนึ่งนะ
ตาย
นะหินหินหนึ่งหินหินซ้ายนะ
หินนะพี่ ตาย
สวย
ตายหมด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 ไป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 เติมเลือดเติมเลือด พี่ขอเติมเลือดพี่ขอเติมเลือดโอ้โห
อีกสองอีกสอง ล่วงหนึ่ง
ตายตายตาย
สวย
ไฟไฟเคลียร์ของกันไฟเคลียร์ของโอ้โหเยอะมหาศาลวิ่ง หลังพี่
นะ
ตาย
สวย
ตายหนึ่ง
อุ้ย แม่งเยอะ
สวย
โอ้โหเยอะเกินไป
เยอะจริง
เยอะเกินไป
เยอะตรง
อุ้ยโทษ
นะหลังนะ หลังนะ
หลังพี่หลังพี่ไหนอีกวะ โอ้ไหลหลังมากเวียนหัวไปหมดแล้ว
หลังหิน
<laughs> เออไม่ไม่นะไม่ตรงพี่มีตรงพี่มี
เดี๋ยวนะ
ตรงพี่มี อยู่ไม่ได้ว่ะไฟพี่พุ่งตรงเลยว่ะ
รูดรูดของหนีผมก็จะแตก
เออพี่ขอเติมเลือดแป๊บนึงนะ อ๋อไอ้นี่มันอยู่ในกล่องว่ะไฟมันตีกล่องเลยว่ะไอ้นี่
อืม
เนี่ยกล่องบนหัวเราเนี่ย เติมเลือดแป๊บนะ ไป หืมจะเอาลูกซองมายัด
เมื่อกี้ยูซี่อยู่ไหนวะเห็นมันยูซี่
ยูซี่พี่พังแล้วนะ ยูซี่พี่พังแล้ว
อุ้ย
ยูซี่พังจ้า เอ้ยมีตัวนอนไฟมีตัวหลุด หน้าพี่
โอเค
หลุดเฉย หลุดได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ ไป เอ้าตัวเปล่าซะนี่ นึกว่ามีของ
ชุดกระดูกไม่เก็บ
เคลียร์ของมายังไฟ
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว
โอเค
ไปดีกว่า
ไปเหอะเข้าเข้าเข้าแคมป์ก่อนเข้าเข้าแคมป์ก่อน
อยู่ตรง แอร์พอร์ตปะ
ใช่ใช่ อ้าวนึกว่าแพ้นะเนี่ยศึกนี้ ชนะเฉย
อืม
อะไรวะ โชคดีที่ทำบ้านแคมป์ไว้ บอกเลย
นะเจอพี่ปายละ
เออ
เฮ้ย เท้าอีกแล้ว
จัดยากัน
โหมันหาปืนใหญ่เลยหาปืนใหญ่เลยอุ๊ย โดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยโปรหรืออะไร
เออโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะนะโปโป
ไปเหอะไปเหอะเข้ามันแคมป์ไปเข้ามันแคมป์เข้ามันแคมป์ทำไมมันยิงพี่โดนวะ
โปมาหลัง โปโปมาทางแอร์พอร์ตผมเห็นแล้ว
โอเค
โดน
กลับบ้านกลับบ้านแคมป์ด้วยเอ้ยมาให้พี่เห็นแล้วตรงแก๊สแก๊สมีคนแก๊สมีคน
อยู่
พี่ต้อง เอาละพี่ต้องควบไอ้นี่ละควบลูกซองว่ะ
เฮ้ยนะเหมือนเขารวมตัวกันแล้ว
อุ้ยเหมือนเขา นะนะเขามาแล้วเขามาแล้ว
วิ่งออกมาแล้วเหรอเห็นละ
อุ้ย
เพียบ
เห็นละเห็นละ
อือ
อืมนี่ตัวนี้ตัวเปล่าแน่เลย
ผมมีแค่ร้อยนัดนะเดี๋ยวผมดูเชิงก่อน
ในบ้านในบ้าน ในบ้านในบ้าน ในบ้านมีปืนวิ่งออกมาไม่น่ามี ไม่ต้องยิงก็ได้นะ อืม ตัวที่อยู่ข้างนอกไม่มีปืนหรอก
อืม ค้าง
โอ้โหเร่งไม่ขึ้น ขอบใจ พี่อ้อมให้อ้อมบ้างอะอ้อมไปอ้อมมาละ กลับเลย อ้าว เฮ้ยมาอีกตัวข้างหน้า สายนอนสายนอน มีหลายคนแต่ว่าไม่ได้มีปืนทุกคน ข้ามถนนมาคนหนึ่ง สองคนถือปืนในบ้านสามคน สี่กี่คนกันแน่วะเนี่ยเยอะนะเนี่ยไม่รู้เห็นเหมือนสามหรือสี่คนนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยเลือดสาด
อืมเจ็บ เกือบแตกแล้วนั่นน่ะโดนสี่สิบสองนัดอะ วิ่งออกมาคนหนึ่ง น่าจะตัวเปล่า เดี๋ยวพี่เล่นลูกซอง ซ้ายคนขวาคน อุ้ยนี่ไงโดนล่อ โอ้โหเรียบร้อยเลยพี่ โดนล่อซื้อ เออ
ง่ายกว่า
เฮ้ยไอตัวข้างนอกวิ่งออกมานะระวังนะระวังระวังคนว่างวิ่งออกมา
มาเพียบ ยิงก่อนยิงก่อน
ถอยถอยถอยหน่อยเออ
มาเพียบมาเพียบ
นั่นไงมาแล้วยิงก่อนยิงก่อน
แต่ผมแบกไง
เออ ดึงได้ดึงดึงไม่ได้พี่จะเกิดแล้วมาใหม่ ไม่ทันละหลังเข้าหลังเข้ามาหลังเข้าหลุด
อุ้ยเน็ตหลุด
จบละ
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เรียบร้อย
เน็ตหลุด
เออสวย
อุ้ยเน็ตไฟไม่ถึง
พี่ตายแล้วมาใหม่ดีกว่า วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วถอยกลับไปตัวหนึ่งว่ะวิ่งเอาปืนกลับหรืออะไรวะนั่นอะ
เอน่าจะอยู่
ตายตายตาย
แม่งเมื่อกี้ อยู่ดีๆเน็ตหลุดเฉยเลย
อืม โอ้ยโอ้ยยังอยู่เอ้ยฆ่ามาอีกคน ตัวเปล่าอีกแล้ว
ผมมอบที่นอนให้ละ
อะไรนะ
อยู่ฝ่ายน้องมอบที่นอนให้ละ
โอเคเดี๋ยวพ่อให้
โอ้ไม่ตายว่ะ อุ้ย เอ๋ ได้ปืนแล้วนั่นน่ะระวังนะเขามีปืนนะ มีคนวิ่งออกมานะระวัง
ปีนะพกระเบิดถังมาด้วยนี่หว่า
กระสุนหมดแล้วว่ะพี่ อันนี้หลุดอีกแล้ว อืมตาย มีของคนนี้มีของ มีอะไรปะ ไม่มีไม่ฟันเอาอะไรกันวะ กระสุนปืนหมดละ
ทางเราคนมีปืนแต่กระสุนยังไม่มีอะ
กลับมาเจอกลับมาที่สถานการณ์เดิม
เหล็กที่บ้าน
พี่ขอพี่ขอสักทีว่ะ
เหล็ก
ขอสักทีแล้วพอใจละ
<laughs>
อืมยิงนักยิงดีนักไปละพอใจ เรายังเลเวลหนึ่งเลยเลยข้างหน้ามีคนไป ฮัลโหล
ข้าง
ฮัลโหลฮัลโหล
บ้านมีสามคนนะพี่
อุ้ย
พักพัก
อุ้ยเข้าบ้านไฟ อุ้ยเอาไฟพี่โดนขังชิบหายแล้วไฟ
บ้านมีสาม
ข้างในมีอะไรปะ
ชิบหายแล้วไฟ มีเตา
มีถังมีถัง แปะแปะถังให้แล้ว
เฮ้ยมันก็มีถังอันนึง เฮ้ยโอ้โหฟาร์มาเต็มเลยโอเคโอเค
ไม่ได้ใส่มา
ฮัลโหลฮัลโหล เอามีบิวเอาชิบหายได้บิวเลยอะไรวะเนี่ย
นะนะแปะระเบิดถังแล้วซองยิง
เอ้ยข้างหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แปะพี่แปะ ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เนมพี่เนมอยู่ข้างหินนะ
หยัง ใครอยู่ข้างหิน
มันนั่นแหละ
พวกมันตามมาแล้วดิ
ที่บ้าน
เอางานงอก
เอางานงอกแล้วไง เอางาน
นะต้องรีบยึดยึดวิว
พี่ไม่มี
ยึดทันปะ
ไม่ไม่มีแล้วอะไฟทำไงดีวะ
เอดินปืนทำกระสุนได้แล้ว
เอ้ยมันเข้ามาแล้วไฟใครเข้ามา
เอ้ยมันทำอะไรเนี่ย
หนีก่อนปะ
หาระเบิด หาระเบิดได้ไหมหาระเบิด เอ้ยไม่มีอะไรแล้วไฟช่างมันเถอะช่างบิวเหอะไปเหอะช่างช่างบิวเหอะไปเหอะเหอะเหอะ ช่างบิวช่างบิว
เดี๋ยวจะหลัง
เออ จะระเบิดบิวไปทำไมวะ ผีก็มีเสาป่ะผี
อะไรนะ
พิมพ์พิมพ์หน้าเซิร์ฟให้หน่อย
ก็มีเสาใช่ไหม โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหไม่ ไม่ โอ้โห
พิมพ์พิมพ์
ดูมันยิงพี่ดิ
พิมพ์หน้าเซิร์ฟ
ดูมันยิงพี่ดิดูมันยิงพี่ดิ
มันอยู่นี่ มันอยู่ในป่านี้
มันยับ
แป๊บนึงรอพี่หน่อย
มันยับ
แป๊บนึงกำลังเปิด
โคตรเลวอ่ะยิงอย่างนี้
ดูดิ โอ้
โอ้โห
บอกมันลบเกมทิ้งไปไอริอะเล่นไม่เป็นก็เอามาเล่น
มันยิงมันยิงจากท่ามันยิงจากท่าเรือออกมา วิ่งออกมาหน้าบ้านไม่รอดว่ะ สุดจัดประหลัดบอก ทุกคนยังจำชื่อที่ผมให้ดูตอนแรกได้ไหม นั่นแหละครับทุกคน